And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want.
ใครชอบนอน อะไรวะเพื่อน เรามานอน เรามานอนบ้านพ่อมึงดิไอ้สัตว์เขามีแต่เรามานูนดิ เอาละครับสวัสดีกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ครับมาอยู่กับผมครับใน Step Hardcore นะครับ มาอยู่เกมครับ อยู่กับเกมใช่อยู่กับเกมครับ Vainglory นะครับ ในค่ายของ Super Evil Mega Corp นั่นเองครับ ในค่ายชื่อดังของเกมนี้นะ <laughs> โอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เกมนี้ก็เหมือน 5v5 นะครับ แต่ไม่มี 5v5 นะ มีแต่โหมดนี้กันนะครับ โอเค โหมด 2 โหมดนะครับ ก็คือโหมด อธิบายไม่ได้นะครับ มีเสียงตัวเหี้ยอะไรเห่าก็ไม่ต้องสนใจมันครับ โอเคครับ ปิงยัดไป163เลยนะครับ ก็ถือว่า นะครับ เนื่องจากที่ผมอัดคลิปไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็แฟนของผมได้ตายลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าเหี้ยมากครับ <laughs> อยากจะร้องไห้ คนที่คู่เคียงมาเราตั้งแต่ 9 ปีที่แล้ว <laughs> โอเคก็กด accept ไปนะครับ เกมนี้ก็มีหลายสายแล้ว รู้สึกว่าภาพสวยมากครับ เกมนี้ครับ เพิ่งเล่นมาได้ 3 วันกว่าๆอย่างเงี้ย ก็มีแคนของตัวเองนะครับ แอดมาได้ครับ Step Hard 4นะครับ ครับ รออีกคนหนึ่งกดครับ ไอ้แค่ไม่กดสักทีครับ อือฮึนะครับ รอคู่ครับ ไอคนที่ไม่กดมันก็มึนครับ มันก็ไม่ยอมกดครับ นั่นไงครับ You match what cancel กด accept ไปครับ เรียบร้อยครับ ก็จะมีตัวละครหลายตัวมากมายครับ โอเคครับ แล้วก็จะเล่นเป็นตัวแทงนะครับ นี่ นี่อีหญิงครับ อีหญิงครับว่า skin นี่สวยครับ แต่ตัวสวยมากครับ สวยครับ ทีมเขาก็จะมี ทีมเรา เอ้ย พูดถึงทีมเรา ทีมเรานะครับ ก็จะมีนักบวชกล้วยบวชชีครับ ที่ถือเหล้ามาด้วยนะครับ ทีมเราก็มีอียักษ์ตัวถึกนะครับ ก็อีผู้หญิงครับ แล้วก็มีกระรอกหางเสือนะครับ <laughs> ทีมมันก็มีลุงเริงเสือสายหื่นนะครับ ก็มีกระรอกนะครับ ก็มีคิคุอาโนเนะนะครับ ทีมมันนะครับ ชนะอย่างแน่นอนครับ แน่ใจไม่รู้นะครับ ที่ง่ายก็คือกูเป็นหัวแคนครับ น่าภูมิใจครับ เปิดมาในแคนนี้ไม่มีคนที่อะไรมีแต่กูคนเดียวนะครับเอามาเปิดแรกก็จะออกของไปตามนี้ ออก defense ไหมครับ นี่ครับ ออกของได้สองอย่างครับ นี่ นี่ครับ เน้นตัวนี้เน้นแทงครับ โอเค ไปครับ <laughs> ทีแรกมันจะมีเกมนี้ใช้กดเอานะครับ แต่ผมไม่อยาก ให้เป็นแบบเป็นรูปกดนะครับ มันลายตานะครับ ว่าแหลกแหลกนะครับแหลกเพราะเน็ตนะครับ ไม่แหลกเพราะเครื่องนะครับแหลกเพราะเน็ตนะครับใจนะครับ แหลกเพราะเน็ต ตันไหมครับ สู้กูไม่ได้ครับ สู้กูไม่ได้ครับ เขายืนบวกต่อครับ แล้วเขาแล้วเขาก็ไม่เขาแล้วกูก็โดนลาดครับ ตีคีไปครับ ฮะ ตีคีไปครับ อู้แม่งเดิน <laughs> เดินสไลด์มาเลย เพื่อนเดินสไลด์มา เพื่อน help me please help me โอเคครับกลับฐานก่อนก็ได้ครับ โอ้โห แม่ง โอ้ทีมันมาครบชุดแล้วครับ แล้วมันก็มาออกกันที่เดียว ไม่รู้ออกทำเหี้ยอะไรครับ ตัวเราก็อยู่ฐานนะครับ แล้วตัวเราก็ออกของครับ ออกเป็นอันนี้ครับ อัปเกรดครับ500 บาทนะครับ เราจะเล่นเป็นสายโคตรพ่อโคตรแม่แทงครับ เกมนี้ภาพสวยจริงๆครับ ขอบอกนะครับ <coughs> ทำเสียงดีกว่า เสียงแบบนี้ไม่ค่อยหล่อเลยนะครับ แล้วมาต่อกันเลยนะครับ อ๋อ แล้วครับแล้วทำการเปิด skill แรกพุ่งไปหาพี่เขาแล้วก็ skill สองครับ skill สองครับ โอเคครับ เสียบไปดอกหนึ่งครับเขาถอยได้ก็ช่างแม่งครับ ตี creep ต่อครับ ตี creep ต่อนะครับโอ้บัดแบแล้วกูเจอ skill แรกกูเตี้ย เตี้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้ไม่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 ซาร่าไปนะซาร่า ไปนะซาร่า ขวดแม่งเลย เราต้องเอาคิวได้นะครับ เพราะเมื่อกี้เดี๋ยวเราโดนเพื่อนล้านไปแล้วครับ โอเคครับ ควรไปครับ ควรทีละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพไปตามกระแส โอเคครับ skill แรกครับ skill สองเราว่าเราอึดอยู่แล้วครับ เปิดโล่แล้ว โล่ที่ทำให้เรานี่เหมือนเป็นแบบก่อสะท้อนนะครับโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ มึงทำส้นตีนอะไรกู นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหครับ ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ ช่างภูมิใจอะไรเช่นนี้นะครับ แล้วกูโดนนะเพื่อน <coughs> ทำการออกกันนี้มานะครับ โอเคครับ ไปต่อเลยนะครับ ถือว่าทีมมันเถื่อนเหมือนเรานะครับ แต่ถือว่าไอ้เฮียนี่ไม่ทำเฮียเลยนะครับนี่ไอ้เฮียนี่นะครับ เดินกลับมาทำเฮียเลย ไปต่อเลยนะครับ ดูลินโก้บ้างครับ นักรบถือขวดเหล้ามาด้วยนะครับ โอเคโอเคเลซ่าครับ เราจะไปจัดการกับโลซ่าเขากันนะครับ โดยการ skill แรกพุ่งไปหาดยัดแม่งเลยสัตว์เดนะ เดนะ เดนะ หนีทำไมล่อฟันสักดอกหนึ่งก็ยังดี ก็ skill พี่เขาเถื่อนมากเลยครับขอ ตันแล้วครับ ตันสักตี แล้วทีมเราก็โดนลาดไปแล้วครับ กูนี่เองที่โดนลาดครับ ตอนนั้นเกิดนะครับแบบนี้โอ้โอ้สร้างเกาะทันนะครับไอ้หนูไม่ได้แดกกูหรอกนะครับ ไอ้หนูตันไหมครับ มันล่องหนช่างมันนะครับมันก็เดินมาให้เราคิวเองครับ
An ally has deserted.
โอ้ทีมเราเริ่มได้เปรียบแล้วครับดีไปตีไอ้เฮียดีมันก็ตีป้อมมันนี่ครับ ลูกกูโดนตีครับไอ้เฮียก็เดินยืนโง่ครับ ยืนงงในตีน ยืนงงในดงตีนครับ โอ้โอ้โหโอ้โหมันตันหมดเลย มันจะเซียนไปไหนละเนี่ย ฮะ ฮะฮะฮะเฮลูยามึงทำเฮียอะไรเนี่ย เขาบอกกันไม่ใช่บอทนะครับ บอทฟาดพ่อมึงสิ ขอกลับก่อนแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา คุณก็เห็นนะครับเพราะว่าผมกด PVP นะครับ ถ้าเล่นบทแรงกูไม่ตายขาดเลยเหรอ ครับ ด้านล่างเป็นไงบ้างครับ ด้านล่างยินเอ๋อครับ ไปครับ โอ้มันก็ตีแรงอย่างเลยนะเราจะเกิดให้ดูนะเกมนี้ครับ 10 นาทีเราจะตีป้อมถึงด้านไหนให้ได้ครับ เดินครับเดินครับ เราสามารถดูแมปแล้วขนาดกดเดินได้นะครับได้ด้วยนะครับได้เฮียอะไรล่ะ นะครับ โอเคกดไปแล้ว จ้วงครับจ้วงให้ครับเพื่อนจ้วงครับ จ้วงครับจ้วงครับจ้วงครับ จ้วงครับเอาลูกกระตุกตุกตุกนิดน้อยครับเออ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  เอียงวะ เอียงวะเอียงวะเอียงวะโดนลาดแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย กูโดนลาด มายิ้มแก้มปริ่มอะไรครับนี่ก็ควงปืนอยู่ได้นะครับ ยังมากดไลค์ครับไม่กูไม่กดไลค์ครับ กับฐานหัวร้อนเงี้ยครับกับฐานครับ ฐานเป็นสิ่งที่ยึดมั่นคนเราจิตใจ ทำให้สามารถจิตใจบริสุทธิ์นะครับ เราไปซื้อเกาะมานะครับ เติมเลือดสักหน่อยนะครับ ก็ได้นะครับ เอานะกูน่าจะซื้ออันนั้นนะ ไม่เป็นไรครับ เราเถื่อนพอครับเราซื้อมา2 อันครับ รู้สึกว่ามีกลิ่นขี้ติดอยู่ตัวร่างกายเราด้วยนะครับ เกมนี้ก็จะมีบอสด้วยนะครับนี่บอสมันจะอยู่ตรงนี้นะครับดีครับนี่ตรงนี้นะครับ ตัวใหญ่ใช้เล่นนะครับ ปิงเพิ่ม300 k เราสามารถถ้าเราตีบอสได้นะครับเราก็สามารถพาบอสดีไปตีฐานมันได้นะครับไปทะลวงตูดได้นะครับ เรียกได้ว่า ครั้งเดียวนี่ขี้หักในแน่นอนครับทีมมัน โอ้ มึงจะหัวเราะทำหานอะไรเนี่ย ไปละ เนียนอยู่ครับเรายังเนียนครับ อันนี้บอสเวลแรกนะครับบอสเวลแรกก็จะเป็นแบบตัวน้อยๆครับกระจอกกระจอกตัวน้อยๆครับ ทำไปใช้ ulti ใส่เขานะครับ ตันไปครับตันไปครับตันไปครับ ตันไปครับ ตันไปครับ ถึง damage เราไม่มีแต่เราก็เถื่อนพอครับเราเป็นตัวแทงครับเราเล่นสายแทงครับ โอ้โหกูทำหน้าตาเบรกแล้วครับ ไม่แล้วเป็นสายแทงให้เพื่อนครับ เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตันให้เพื่อนครับ โอ้โอ้โอ้ยโหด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  โอ้โอ้นี่ก็จังเลยครับ ก็มาหมดเวรละ ไม่สนใจครับ เราตีต่อไปครับ เราต้องไป ซื้อของ damage บ้างนะครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ มันจะตีกากอย่างนี้ไปตลอดไปไม่ได้ครับ ออกนี่มาเลยแล้วกันครับ โอเคครับ กดไลค์ด้วยนะครับ ดันครับเพื่อน ดันครับ ชนเบียร์ครับ <laughs> โอเคครับ เราสามารถกดงี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ กดใส่นี่เลยนะครับ โอเค โอ้โหโหดครับ ตัวนี้โหดครับ ตัวลิงโก้ครับ ควงปืนได้นะครับ สุดยอดจริงๆอ้าวเวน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  กูอึดพอครับ นี่กูไม่เกรงกลัวครับหรือเพื่อนกูตายแน่นอน เอือ อ้าวไม่ตาย เอือตายสไลด์ มาเลยครับ กูอึดพอครับ น่าตายครับ จ้วงครับ สายจ้วงครับ เอาเลยครับ เขาไม่กล้าบวกนะครับ ป้อมตีเลือดเรานิดเดียวครับ นี่ก็คือตัวเพื่อนเรากระลอกล่องหนครับ ปิงโคตรพ่อโคตรแม่สูงครับ 1,500 นะครับ พ่อปิง 1,500 ขออภัยด้วยครับ ที่เน็ตกากครับ ขอเป็นอย่างยิ่งครับ เนื่องจากใช้เน็ตเยอะครับ โอเคครับ สายจ้วงครับ อ้าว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 ลนหาที่ตายทั้งนั้นครับ มันหรือกูว่าที่ลนหาที่ตาย <laughs> ตัวละครพูดว่าแคลมดาวนะครับ ใจเย็น โอ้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  มานะครับ เราสายพุ่งอยู่นะครับ อิ๊ว อ้าว ชิบหาย เวน เวน ลิงโก้มันไม่ตีดอกกับเพื่อน โอ้ อะไรวะ โอ้ ถอย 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 ยืน เอา เวน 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 เอือ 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 ความหัวร้อนของเรานะครับ เอือ เราก็ได้คิว <laughs> อ่อนแอครับ เราก็จะกลับฐานไปนะครับ กดไลค์ด้วยครับ ชนแก้วครับ ระวังนะพ่อหนุ่มหน้ามนนะครับ ระวังด้วยนะครับ ก็ซื้อของก็เลยดีแล้วแต่เลยครับว่าคุณจะซื้อเชี่ยอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะซื้อเป็น อันนี้นะครับ สักครู่นะ นี่ครับ ตีดูดเลือดนะครับ โคตรโคตรแม่ สะใจครับ ลิงโก้เราโหดครับทีมเรานี่ควงครับ ตีเร็วมากครับลิงโก้ โอ้ยโอ้โหตายแต่ก็บางครับเสียดายครับ ลิงโก้ ถึงแม้จะตีเร็วเท่าไหร่ตีแรงเท่าไหร่ แต่ก็ตายเหมือนเดิมเพราะเขาบางนั่นเอง มันอึดสู้กูไม่ได้หรอกไอหมอนี่เนี่ย นี่ ไอหมอนี่มัน อึดสู้กูไม่ได้หรอก โอ้ยังไฟต่อ ทำการสไลด์ไปตันเอาเหี้ยโหดจัด เฮ้ยโหดนักใช่ไหม ความคิดรอนะโอ้เวน ตีคีบ ก่อสะท้อนเป็นไงนะเปิดก่อสะท้อนเลย ไงแกก็สู้ข้าไม่ได้หรอกเพราะข้าตีดูเลือด แถมข้าอึดกว่าเจ้า10 เท่า ไอ้หนูมานี่ มานี่ไอ้หนูไอ้โอไอ้หนูเล่นป้อม งั้นไอ้หนูไปแล้วกันนะครับ โอเคครับมาตรงนี้นะครับไปทำการ ตีป้อมไหมไม่ใช่ ลองตีครับว่าเราไหวไหมครับ ว่าผมสู้ได้ไหมครับกูสู้ไม่ได้ครับ ตีโคตรแรงครับ จังหวะนี้ครับต้อง กลับทีเดียวนะครับ ก็ชมกราฟิกโลไปก่อนนะครับ แล้วกูจะเดินกลับมาทำผืออะไรครับ แอสซิดผมนะครับ5นะครับ คิว ค่าคีปไป26ตัวนะครับ ก็จะทำการซื้ออะไรดีนะ คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้นะครับโอเค ไม่ได้ชนะนะครับ อาจจะมีตอนที่2ก็เป็นได้นะครับ เกมนี้นะครับ เราจะเล่นตัวอื่นนะครับถ้าตอนที่2ครับ เล่นยิงโก้นะครับ ผมยังไม่รู้นะครับว่าตัวนี้ชื่ออะไรนะครับผมจะว่าจะไปศึกษาเกมนี้นะครับ ไปครับเสียบคลิปต่อครับ ตาหน้าอาจแคท GTA San ก็เป็นได้นะครับ นะฮะโอ้เยอะเยอะเยอะ โอ้ยาไอยาอัจฉาลังกา อัจฉาลังกานี้อัจฉาลังกานี้ เปิดเกาะเปิดโล่ครับ เปิดโล่สวนศัตรูครับ โดนไปครับ โดนเท่านี้ก็เจ็บใช่ย่อยนะครับ นี่ครับจวงครับสายจวง โอ้มีสลับให้ด้วยนะ ไม่เอาเราไม่บวกครับ โอเคเพื่อนสุดยอดมากตีป้อมต่อเลยครับ มึงชนแก้วกูก็ชนไอ้เหี้ย มาดิ บอกดิ โอ้โอ้โอ้เช็ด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  เช็ดโอ้ย ถ้ากูไม่มีแล้วกูตายแล้วเนี่ยกลับอีกจังหวะนี้กลับรัวๆนะครับ โอ้ดิงโก้โหดครับ ลืมบอกในเกมนี้ครับถ้าป้อมระเบิดมันสามารถสร้าง damage ให้คุณได้นะครับ ถือว่าคุณเลือดน้อยนี่ ถือว่าเลือดน้อยแล้วตีป้อมได้แล้วคุณต้องรีบออกจากป้อมให้ไวที่สุดนะครับไม่งั้นคุณอาจจะตายได้ครับ พูดอย่างกับกูมีความรู้นะครับ เกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่มาเล่นให้เบิ่งเฉยๆนะครับ ถอยครับลิงโก้ ลิงโก้หัวเสียครับ โอ้โหโอ้โห ถ้าวาร์ปกลับกูหามาก นี่ครับเขาฟาร์มอย่างเดียวครับ เขาไม่สนใจเพื่อนครับจังหวะนี้ ไปครับ ของเราก็มี4ชิ้นนะครับแต่ละชิ้นก็แพงแตกต่างกันไปนะครับ ลิงโก้ก็ อย่างเดียวครับ นะ ตรงนี้ครับอันติเลยแล้วกันครับ แล้วพวกเวนเพื่อนเวนนี่มันเดินไปไหน เรียบฆ่าได้ครับ เปิดกรอบสะท้อนครับ เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนกวนตีน กวนตีนอ๋อ โอ้ไอ skill มึงจัดการนี้ดิหมันไส้ skill กูวับไปวับมานะ บอกว่าเมียของคุณได้แข็งแกร่งขึ้นแล้วนะครับตีไปครับ โอ้โอ้โอ้ โอเคครับคีบเราหัวร้อนนะครับเราก็หัวร้อนนะครับ ตีไปครับ skill แรกใช้กระป้อมได้ไหม skill นี้ใช้เกมนี้สามารถใช้ skill กระป้อมได้นะครับถือว่าสุดจริงๆครับ โอ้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  ไม่เอานะเกรงใจ ยังไงก็เกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ เราตีรัวๆครับเราสู้ได้เราอึดพอครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งฉลาดอะ ฉลาดว่ะ เขายังตีคลิปต่อครับ จ้วงครับจ้วงครับ แล้วก็ตาย <laughs> ผมทีมเขาฉลาดมากครับ ใช่ครับมันอยู่นี่หมดนะไม่ต้องชี้ที่อะไรครับ ทำการออกลูกข่างครับ ลูกข่างรักษาทุกโรคครับ โอเคนี่ก็ออกสองอย่างนี้ โอเคครับ ไม่ใช่มันดันกลับมาแล้วบรรลัยแล้วนะ เอามาเอ้ยมาดันตรงนี้นะมาดันตรงนี้ นี่ครับ นี่คือบอสใหญ่นะครับถ้าเราตีอ้าวเวยนี่เอาเดี๋ยวมออะไรตรงนี้เนี่ย นี่ครับถ้าเรามาตีได้ของก็จะไปตีช่วยนะครับ สนับสนุนกูด้วย นะครับสนับสนุนด้วยกูอึดอยู่แล้วครับไม่ห่วงครับเมื่อกี้แม่งโดนตีป้อมตีเฉยโอ้ กาก ทีมมันกากนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จบก็ขอให้คุณร่ำรวยนะ <laughs> แล้วมันก็ตีคลิปอย่าง โอ้โคตร สบายใจเฉิบนะมึงนะ นะมึงนะ ก็ตีไปครับมาแล้วสับที่กูทำเหี้ยอะไรล่ะ อ่ะ นี่ครับ นี่เป็นไงและนี่ก็เป็นทีมของเรานะครับสุดยอดไปครับเย็ดแม่ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไปครับ เอาเปิดโหมดวินมอเตอร์ไซค์อะไรกัน นะครับเอาไอ้เจ้านี่โง่ครับโง่ครับจ้วงไปครับ สุดครับ อีคางคกครับ <laughs> ชนเบียร์ครับ ราคา5ตัวก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ไม่เอาอะไรมากครับ สำหรับใครอยู่แคนผมก็มาได้เลยนะครับแอดมานะครับ โอ้ยแรงครับ โอ้ยแรงครับ ตีแค่นั้นไหมครับ ครับ ตีวีครับนาสันครับยังกับแฮมเมอร์ครับ โอเคครับ อาจมี part 2ครับใครที่ชอบก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่จากทาง Step Hardcore ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม โปรดแชร์โปรด sub นะครับโปรดไลค์กระทืบไลค์ก็ดีก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย เย้ โอเคปิดคลิปปิดคลิปครับปิดคลิป ปิดคลิปครับ
Fuck you, fuck you.